จริงๆและยอดขึ้นไม่หยุดเลยตอนนี้ยอดโอนขึ้นไม่หยุดเลย
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ซื้อถ้าหลังจากจบไลฟ์ 7.7 นี้นะคะ อีก 5 นาทีที่อิงฟ้าลงไลฟ์แล้วเนาะก็อยากให้ไปกดติดตามหรือว่ากดซื้อที่ตะกร้ามาดามหลุยได้
ใช่ นะคุณเศร้าสุขทุกคนนะคะรวมถึงนะคะคิดว่าน่าจะมีสไมลี่นะแฟนคลับจากแบบว่าบ้านคู่ต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านหลักนะคะหรือว่ากองทัพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หลายๆคนที่เข้ามาดูเข้ามาช่วย support นะคะจากการ donate ที่กันช่วยซื้อสบู่มาดามหลุยในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนทวิตนะคะแล้วก็เข้ามาดูไลฟ์เยอะมากเยอะมากจริงๆกดหัวใจบางคนไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรแต่ว่าช่วยคอมเมนต์ช่วยหัวใจช่วยรีวิวพี่ฟ้าก็ดีใจมากๆดีใจมากๆเลยแต่อย่าลืมนะคะว่าสบู่มาดามหลุยเนี่ยเขาไม่ได้มีขายแค่ช่องทางออนไลน์อย่างเดียวใครอ้าว มายัง ยังอีกนะคะตอนนี้คือแบบ
โอ้โหอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ สีส้ม สีส้มมาแล้วรออีกนิดนึงแล้วก็ไปแล้ว
ยอดก็คือ
รอย
โหดมาก ขอให้แบบว่าถึง1 ล้านสำหรับจบไลฟ์ไปใครที่ยังไม่ได้โอนหรือว่าอันนี้ไม่มีเก็บปลายทางใช่ไหมคะ มี
มีค่ะ
อ๋อ อาจจะมีคนที่เก็บปลายทางด้วยนะคะขอให้แบบว่าถึงทะลุ1 ล้านไปเลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะที่เข้ามาสั่งซื้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้านะคะ เอาจริงๆอะ สบู่ขายได้ดีด้วยตัวเขาเองด้วยจริงๆพี่ฟ้าเชื่อว่าคนที่ซื้อไปแล้วก็ยังอยากกลับมาใช้ซ้ำลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนวันนี้ต้องไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอให้เอาสบู่ไปใช้กันอย่างมีความสุขใครที่ F แล้วนะคะอย่า cancel นะเพราะว่าได้ของดีไปใช้นะมันเสียสิทธิ์คนอื่นมากๆเลยนะคะถ้าหากว่าเรา cancel แต่พี่ฟ้าเห็นยอดแล้วแหละคิดว่าน่าจะแบบว่า F กันไปเยอะอยู่มากๆเลยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากๆราตรีสวัสดิ์นะคะรักทุกคนมากๆนะคะ นี่เราปิดยังอะ เราปิดยังอะ ปิดยัง